สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดียามเช้าวันนี้นะครับนี่ได้พระปิดตานะรุ่นพลิกดวงนะครับของหลวงปู่อิ่มมาแบ่งปันพี่น้องครับนะฮะที่สำคัญรุ่นนี้นะครับผมเอาไม่เอามาเล่นไม่ได้พี่ออปชั่นรุ่นนี้นะฮะสวยทุกรายการนะครับ รุ่นนี้นะครับนะพี่ดูสังเกตนะฮะรูปพิมพ์นะครับนะจะเป็นพลิกนะฮะจะเป็นกลับกันนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็นพระปิดตานะครับ และที่สำคัญนะครับพุทธาภิเษก2วาระพี่ชายวาระแรกนะครับ พุทธาภิเษกโดยหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ฮะ นี่วาระแรกนะครับวาระแรกนะครับ และวาระที่2นะครับเพิ่งพุทธาภิเษกเมื่อวานก่อนนะครับ และนี้ส่งตรงมาเลยพี่นะพลิกดวงรุ่นนี้ครับกลับจากร้ายกลายเป็นดีครับนะฮะพี่ดูพิมพ์ก่อนนะฮะพิมพ์ก็กลับนะครับนี่ฮะกลับจากร้ายกลายเป็นดีครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามาลุยกันพี่นะครับขออนุญาตนะครับแกะให้พี่ๆได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับขออนุญาตแกะซีล นี่ฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นมันพร้อมๆกันนะพี่ชายนะครับรับรองว่ารุ่นนี้นะฮะ ถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะสักครู่นะพี่ นะครับ เดี๋ยวมารับชมนะฮะความสวยความอลังการกัน นะครับ แป๊บนึง นี่ฮะ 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 ใบรายการครับนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตดู นะครับ อ๋อมีรายการสัมมนาคุณยกลังนะครับ อู้นะโอเคโอเคโอเคครับสัมมนาคุณยกลังนะ นี่ ถือว่าที่เด็ดเลยถือว่าที่เด็ดเลยเดี๋ยวเรามาเปิดกันอีกทีนะครับนะเดี๋ยวเปิดกันอีกทีนะครับนะ นะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นรายการลุ้นกันดีกว่า20รายการกันดีกว่าพี่ชายนะครับเดี๋ยวมาลองเลือกไปพร้อมๆกันนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับก่อนนะฮะอึ๊บ <coughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราจับพระอยู่แล้วพี่นะครับนะขอจกมาเลยแล้วกันนะครับจกมาเลยแล้วกันนะครับพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะครับ นะฮะ นี่ฮะครบ20รายการนะฮะ เปิดเหมือนเดิมครับ20รายการนะครับนะเดี๋ยวมาลองเลือกรับชมไปพร้อมๆกันนะครับพี่ชายนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ทาง ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาลุยพร้อมๆกันพี่ชายนะครับ20รายการนะครับ นี่ฮะโอเคนะครับมาลุยรายการ20รายการกันเลยครับ ใครสนใจลุ้นนะครับนะลุ้นละ200 บาทนะครับจัดให้พี่ๆลุ้นละ200 บาทเท่านั้นนะครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับลุ้นละ200 บาทนะครับซื้อ เช่า10ลุ้นผมแถมให้4นะเช่า10ลุ้นผมแถมให้4ครับให้เฉพาะพี่ๆท่าน ขอ4ท่านแรกเท่านั้นพี่ขอ4ท่านแรกเท่านั้นพี่นะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ขยับก่อนนะครับ มาครับเดี๋ยวมาลุยรายการที่1กันเลยครับพี่ชายนะครับ <coughs> นะครับรุ่นนี้ถือว่าทีเด็ดเหมือนกันพี่ชายนะฮะทีเด็ดเหมือนกันนะพลิกดวงพี่ชายนะครับลองเลือกชมดูนะครับชอบถูกใจองค์ไหนนะครับเปิดแบ่งปันพี่น้องครับ รายการแรกครับเปิดออกมาครับเป็นเนื้อดินเผานะฮะดินโป่ง7ป่า7ท่าน้ำโอ้โหนะฮะ แต่ละรายการพี่นะที่รายการแรกคมกิฟเลยพี่ชายรายการแรกพระปิดตาคมกิฟเลยนี่ฮะ รายการนี้ตอกพิเศษครับเป็นเนื้อดินเผาดินโปร่ง7นะฮะ7ป่า7ท่าน้ำครับ นี่ฮะรายการนี้ครับรายการแรกครับพี่ชาย นี่ฮะ รายการนี้นะฮะตะกรุดเงินหรือเปล่าพี่โอ้ยตะกรุดเงินคู่นะครับรายการนี้ตะกรุดเงินคู่นะครับ นี่ครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ๆเบาๆครับ ขอที่250 บาทพอ250 บาทพอพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่1ฮะ250 บาทจับคู่400ได้เลยนะครับนะองค์ไหน200จับคู่300ได้เลยนะฮะองค์ไหน200พี่ๆสามารถจับคู่300ได้เลยนะพิเศษให้พิเศษให้นะครับ ต่อมาครับรายการที่2รายการที่2เปิดออกมาเป็นเนื้อผงว่านโภคทรัพย์โรยตะไบทองตะกรุดเงินคู่ฝังหมุดนะฝังสายสิญจน์โอ้โหพี่รายการนี้ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข22ฮะ นี่ฮะนานๆนะพี่นะว่าหลวงปู่จะจัดสร้างนะครับจะจัดสร้างพระปิดตานะครับ นี่ฮะตะกรุดเงินตะกรุดทองพี่นะฝังสายสิญจน์ฝังจีวรนะเลขโค้ดเบอร์22พี่องค์นี้ฮะ องค์นี้นะครับสวยๆแบบนี้นะผมขอ220 บาทนะครับขอ220 บาทพอพี่ชายรายการที่2นะครับ ต่อมารายการที่3ครับ นะครับสวยเลยพี่ชายนะรายการที่3ครับเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อสายลุ้งลายทหารทูโทนนะพี่ นะฮะแดงสบู่เลือดจีวรสายสิญจน์ตะกรุดทอง2ดอกฮะกำไลทองคู่ฝังหมุดนะโอ้โห พี่ดู option รุ่นนี้ฮะอย่างที่น้องบอกนะครับว่า รุ่นนี้ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับไม่เอามาไม่ได้เลยนะครับ รายการนี้เลข code number หมายเลขแม่ทัพครับหมายเลข1พี่ชายโอ้โหสวยจริงฮะ รายการนี้มาเต็มระบบเลยครับมาเต็มระบบเลยพี่ชายครับเลข code number หมายเลข1ด้วย องค์นี้เนี่ยครับขอบางๆเลยพี่ชายเลข code number หมายเลขแม่ทัพมาองค์นี้บูชาไปสวยมากขอที่280 บาท280 บาทพี่เอาไปเลยครับนะโอ้โห สวยจริงครับนะสวยจริงรุ่นนี้นะครับที่ผมผ่านแล้วเอะใจพี่นะคือแบบเฮ้ยสวยจริงพี่นะและพลิกดวงด้วยพี่ชายนะครับ รายการที่4นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมา รายการนี้เป็นเนื้อก้นครกโรยผงตะไบทองโรยแบงค์เสกฮะรายการนี้เลข code number หมายเลข2เลขรองแม่ทัพครับโอ้โห รายการนี้ผมขอ200 บาทพอพี่ชายขอ200 บาทพอพี่ชายนะครับยกคู่ไปเลย300นะครับองค์นี้ขอ200 บาทครับพี่ชายนะครับจัดพิเศษให้พี่ๆกันบ้างนะครับจัดพิเศษให้พี่ๆได้เลือกชมกันบ้าง นะครับ หรือถ้าพี่ๆท่านใดนะฮะนึกไม่ออกนะครับให้น้องได้เลยนะบอกน้องจับคู่300พี่ทีจับคู่400ให้พี่ทีนะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับพิเศษเลย ต่อมารายการที่5ครับ โอ้รายการนี้เป็นเนื้อกระดูกช้างนะครับนะประกบไม้นิ้วดำฝังเพชรนะฮะตะกรุดเงินแท้1ดอกครับโอ้โห นะพี่จ๋านะ อย่างที่น้องบอกจริงๆครับว่ารุ่นนี้ไม่ธรรมดาฮะ รุ่นนี้ไม่ธรรมดาครับพี่ๆนะฮะ โอ้โหพี่ดูครับ ความสวยความลงตัวนะครับเดี๋ยวน้องขออนุญาตถ่ายรูปเลยแล้วกันนะครับขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะฮะ โอ้โหพี่ สวยจริงครับ สวยจริงครับพี่ชายรุ่นนี้นะครับนี่ฮะตะกรุดเงิน1ดอกด้วยเลข code number หมายเลข17ครับโอ้โหรายการนี้ขอเลยพี่นะน้องขอ350 บาทพอพี่นะครับ350 บาทพอพี่สวยจัดนะครับใครชอบงานพุทธศิลป์ใครชอบแบบงานเก็บอะนะฮะพี่เก็บเลยองค์เมื่อสักครู่นะครับ เก็บได้เลยนะครับเพราะโอ้โหสวยจริงนะครับ ต่อมารายการที่6ครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อผงว่านโภคทรัพย์นะฮะตะกรุดทอง2ดอกฝังเพชรจีวรครับเหมือนรายการเมื่อสักครู่ฮะรายการนี้เรียก code number 13ฮะองค์นี้ผมขอที่220 บาทพอขอที่220 บาทจับคู่ไปพี่220 บาทจับคู่350ไปนะครับองค์ไหน220องค์ไหน200จับคู่300องค์ไหน220จับคู่350องค์ไหน250พี่จับคู่400ครับนี่นะฮะจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆแล้วนะใครรับ10ลุ้นนะครับแถมให้อีก4ฮะ ใครรับ นะฮะใครรับ5ลุ้นผมแถมให้1รับ5ลุ้นผมแถมให้1นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่7ครับรายการที่7เป็นเนื้อว่านเกสรลงยาราชาวดีครับหลังฝังตะกรุดนะโอ้โหหลังฝังตะกรุด3กษัตริย์ครับ โอ้โหพี่ รุ่นนี้ถือว่านะฮะ ลงตัวสมบูรณ์แบบนะลงตัวความสวยลงตัวสมบูรณ์แบบจริงๆครับนะฮะรายการนี้ครับรายการที่7นะครับนี่โอ้โหพี่ สวยงามครับสวยงามโอ้โหด้านหลังตะกรุดสามกษัตริย์นะฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข19พี่รายการนี้ฮะองค์นี้ผมขอ280 บาท ขอ280 บาทพอครับพี่ชายนะครับความสวยนะครับเอาไปแบ่งพี่ๆกันบ้างนะครับนะฮะว่าโอ้โหถูกใจแน่นะฮะถูกใจพี่ๆแน่นอนครับสำหรับเช้านี้นะครับวันหยุดด้วยนะครับต่อมาพี่รายการที่8ฮะ รายการที่8เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะฮะสนิมแดงเนื้อดำใบลานสนิมแดงครับพี่ โอ้โห สุดจัดครับรายการนี้เนื้อดำใบลานสนิมแดงเลขค้นเบอร์หมายเลข13ครับองค์นี้เอาไป200จับคู่300พอพี่องค์นี้เอาไป200จับคู่300พอพี่แบ่งปันให้นะครับงานเพียวๆนี่ครับสวยๆครับนะต่อมาพี่ชายรายการถัดไปมาดูกันพี่รายการที่9โอ้โห รายการที่9เปิดออกมาก็สวยนะพี่รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานลงรักน้ำทองครับเนื้อดำใบลานลงรักน้ำทองพี่นี่องค์นี้เลยนะครับองค์นี้เลยนะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลข13ครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลข13องค์นี้ผมขอที่220 บาทนะครับขอเอาไปคู่ละ300ขอ200พอพี่องค์นี้ขอ200พอพี่องค์นี้นะครับนี่นะครับมาครับมาลุ้นกันต่อครับรายการถัดไปพี่จ๋ารายการถัดไปเป็นรายการที่10ฮะ รายการที่10เปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นสายลุงทูโทนเกสรเข้มตะกรุดทอง2ดอกตะ ลำไลทองคู่ฝังหมุดณจีวรครับโอ้โหเนี่ยรายการนี้เหมือนรายการที่3นะพี่นะรายการนี้เอาไป280 บาทนะครับนี่ โอ้โหพี่ คือที่สุดแล้วครับนะฮะผมว่าที่สุดนะรุ่นนี้นะครับออปชั่นคือ โอ้โหผมไม่รู้จะพูดยังไงฮะ คือออปชั่นนี่สวยจริงครับนะขออนุญาตถ่ายรูปเลยแล้วกันนี่ครับสวยจริงพี่ชายนะครับรายการนี้เอาไป280 บาทเลขค้นเบอร์หมายเลข13ฮะโอ้โห280 บาทนะฮะจับคู่500นะพี่จับคู่500มีของแถมให้นะ ไงออปชั่นนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปรายการที่11นะครับโอ้โหรายการนี้เป็นโลหะอีกแล้วพี่เอ้ยรายการนี้มีหน้ากากด้วยครับรายการนี้รายการที่11เด็กขออนุญาตอ่านหน่อยพี่ รายการนี้เป็นเนื้อสายลุ้งมนจินดามณีนะครับทูโทนดำใบลานนะครับฝังหมุดนะฝังเพชร6เม็ดนะฮะหลังฝังตะกรุด3กษัตริย์ครับหน้ากากอันปาก้าในเพชร6เม็ดโอ้โห เลขคนเบอร์24ครับนี่ฮะพี่เห็นเพชรไหมนี่ เดี๋ยววันหลังนะส่องกล้องให้พี่กล้องอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับรายการนี้จัดเต็มระบบแบบนี้เลยนะครับผมขอที่300 บาทพอองค์นี้นะพิเศษหน่อยขอที่300 บาทพอนี่ฮะโอ้โห สุดครับรุ่นนี้ดูกี่องค์ก็ไม่มีเบื่อฮะถือว่าทีเด็ดกันเลยพี่คู่นี้นะต่อมารายการที่12เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงทูบโรยพลอยเสกครับรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงทูบโรยพลอยเสกครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลข8หมายเลขรวยพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข8หมายเลขรวยพี่เอาไป200พอเอาไป200พอพี่เอาไปจับคู่กับ300ได้เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการที่13นะฮะรายการที่13ครับเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นสายลุงรวยมหาเสน่ห์ทูโทนผงสมเด็จกำไลทองคู่ตะกรุดทอง2ดอกฝังพลอยสะดือจีวรสายสิญจน์หลังฝังเม็ดแตงหลวงปู่อิ่มโอ้โหพี่ รายการนี้ฝังเม็ดแตงหลวงปู่อิ่มเลขโค้ดเบอร์หมายเลข8เลขรวยฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข8เลขรวยพี่องค์นี้นะรายการ limited ครับเลข8ด้วยองค์นี้ผมขอที่400ได้ไหมองค์นี้ผมขอ400บาทได้ไหมพี่เลข8ฮะโอ้โหนะสุดจัดหรือพี่จับคู่องค์ไหนพี่ทักมาได้เลยเดี๋ยวน้องพิจารณาพิเศษให้นะครับ ต่อมาฮะรายการที่14ฮะโอ้โห รายการที่14เนื้อชมพูว่านมหาเสน่ห์ปิดทองเต็มองค์โบราณนะปิดทองเต็มองค์แบบโบราณครับเลขค้นเบอร์หมายเลข3เลขค้นเบอร์หมายเลข3พี่รายการนี้เอาไป250บาทพอเอาไป250บาทพอพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข3ฮะเอาไป350บาท ต่อมารับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่15นะครับรายการที่15เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้มาแล้วครับ นี่ฮะสายลุงลายทหารทูโทนเจ้าน้ำเงินตะกรุดทองคำ2ดอกกำไลทองคู่ฝังพลอยสะดือสายสิญจน์หลังฝังเม็ดแตงหลวงปู่อิ่มตะกรุดทอง2ดอกนี่ฮะตะกรุดทองคำ2ดอกนะพี่นี่มาแล้วนี่ทองคำด้านข้างนี่ครับ2ดอกมาแล้วครับพี่รายการบนนะฮะนี่ฮะถ้าเก็บนะฮะพี่ๆสายเก็บมาเก็บรายการบนในกันนะฮะมาเก็บรายการบนกันได้นี่ครับมาฮะนี่ ตะกรุดทองคำออกแล้วครับพี่องค์แรกนะครับนี่ด้านหลังด้วยเลขขนเบอร์24ครับรายการนี้เป็นรายการปฐมฤกษ์นะครับรายการปฐมฤกษ์พี่นะครับรายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่ๆเบาๆฮะ ผมขอที่ 1,200 บาทพอ 1,200 บาทผมไม่เอาผมขอที่ 1,000 ผมปิดให้ครับ 1,000 ผมปิดให้ขอคนที่ชอบขอคนที่ถูกใจครับผม 1,000 ผมปิดให้เลยนะครับนะรายการตะกรุดทองคำรายการที่3ฮะนี่ฮะโอ้โหนะองค์ที่15ของเรานะวันนี้ออกมาแล้วครับ1องค์พี่ บอกเลยว่าสุดครับนะบอกเลยว่าสุดครับพี่ต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่16รายการที่6รายการนี้เนื้อโปรดพี่ๆหลายคนเลยเนื้อผงน้ำมันโบราณพี่ปิดทองข้าวหลามตัดตะกรุดทอง2ดอกพี่โอ้โห นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โหเลขโค้ดเบอร์25ครับนี่ฮะ โอ้โห สวยงามครับสวยงามพี่นะถูกใจพี่ๆแน่นอนครับองค์นี้นะครับผมขอที่220 บาทพอ220 บาทจับคู่350เอาไปคู่กันได้พี่ขอ220 บาทพี่โคตรท่วมโคตรท่วมไม่พอพี่โคตรสวยครับเนื้อดินโบราณเนื้อน้ำมันนะครับนะเวลาปั๊มนะรายละเอียดจะขึ้นเป๊ะนะ ต่อมาพี่ชายรายการนี้ฮะ มาอีกครับนะตะกรุดทองคำมาอีกหนึ่งองค์พี่ชายและรายการนี้ตะกรุดทองคำมาอีกหนึ่งองค์ครับรายการนี้เป็นเนื้อสายลุงทุโทนสบู่เรือกำไลทองคำคู่ตะกรุดทองสองดอกสะดือแผ่นทองฝังเพชรจีวรสายสิญจน์ณหลังณวนเวียนตะกรุดทองสองดอกนะครับโอ้โหเลข code number หมายเลข9ฮะ เลข code number หมายเลข9นะพี่นะพี่ฟังผมนะ รายการตะกรุดทองคำตอนนี้ผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่เพราะผมน่าจะเป็นเจ้าแรกนะครับเพราะผมส่งรถตู้มานะครับส่งรถตู้รถทัวร์มานะครับจะมาถึงเจ้าแรกนะฮะตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าเพจใหญ่จะเปิดยังไงนะครับแต่วันนี้ผมขอราคาไม่แรงนะฮะผมขอเปิดให้พี่ๆในราคาไม่แรงพี่ชายนะครับตะกรุดทองคำคู่รายการนี้นะซึ่งรายการที่จะเป็นฝัง หลวงปู่นี่ก็มีนะครับรายการนี้เลข9ด้วยพี่ชายเลข9ด้วยนะครับรายการที่สร้างแค่30องค์ในโลกนะครับได้เลข9มันอยู่ที่เราพี่นะครับผมว่าโคตรพิเศษเลยองค์นี้นะครับตะกรุดทองคำนะครับผมขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่ 1,300 บาทให้เลข9หน่อยพี่เอ้ยนะให้เลข9หน่อยพี่เอ้ยมาพี่จับคู่องค์ไหนพี่เพิ่มมาเดี๋ยวผมพิเศษให้นะครับเลข9พี่นะครับสร้าง30องค์ในโลกเลข9มาอยู่ที่เราพี่ไม่ใช่ความบังเอิญพี่นะครับนะฮะพระเลือกเจ้าของพี่นะครับอยากให้พี่ๆได้บูชากันนะลองเลือกดูนะครับเอาที่ไหวพี่นะครับเดี๋ยวลองพี่ลองทักมานะครับมาต่อรองกันได้นะครับเผื่อชอบถูกใจนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับพี่โอ้โห รายการนี้พี่มาออกเยอะฮะ นี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อสายลุงองค์ผงทูโทนสมเด็จตะกรุดทองคำฮะสองดอกกำไลทองคู่ฝังก้อนทองจีวรสายสิญจน์ขาลายหลังฝังเม็ดแตงตะกรุดสองดอกครับโอ้โหพี่ ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาครับพี่ขอดูเลข code number ก่อนโอ้โหองค์นี้ปฐมมันเลิกหมายเลข26ฮะ ไม่ธรรมดาพี่นะครับนี่ฮะ โอ้โหนะรายการนี้นะครับฝังเม็ดยาครับเลข code number องค์นี้ผมขอที่ 1,000 บาท องค์นี้ผมขอที่ 1,000 บาทพอครับพี่ชายรายการที่18ครับโอ้โหดุเดือดนะครับดุเดือดนะต่อมาครับรายการที่19ครับ รายการที่ 19ครับมาเปิดลุ้นพร้อมๆกันพี่ชายนะครับวันนี้ถือว่าเดือดกันเลยพี่ EP เช้านี้รายการที่19เปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์ฮะโรยจีวรโรยสายสิญจน์นะโรยจีวรติดสายสิญจน์เลข code number หมายเลข22ครับรายการนี้เอาไปพี่ชาย200บาทพอ200บาทพอครับพี่ชายรายการที่19พร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยพร้อมจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่20ฮะ รายการที่20ครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปฮะ รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปพี่โรยแบงค์เสกฮะเนื้อเทาผงธูปโรยแบงค์เสกพี่เลข code number หมายเลข15เลข code number หมายเลข15ครับพี่รายการนี้ เอาไป200บาทพอเอาไป200บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่20ครับโอ้โห EP นี้เดือดกันเลยพี่ชายเนาะลองเลือกชมดูแล้วกันนะครับนะยังไงวันนี้น้องฝากขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้สวยจริงนะครับสวยจริงยอมใจเลยนะครับพระปิดตาองค์สวยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวอย่างนี้ครับยังไงลองเลือกชมดูพี่นะลุ้นละ200บาท5ลุ้นผมแถมให้นะครับ5ลุ้น 1,000 บาทผมแถมให้1นะครับแต่ถ้าพี่ท่านใดนะเอา10ลุ้นผมแถมให้5องค์นะครับผมแถมให้5เอ้ยผมแถมให้4เลยนะครับแถมให้4เลยแต่ถ้าพี่ปิดวันนี้นะครับลองเลือกชมดูนะครับนะ200บาทพี่จับคู่300 220บาทจับคู่350องค์ละ250จับคู่400ได้เลยพี่ชายนะครับลองเลือกดูนะพี่นะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ไม่